ในที่สุดดารินก็เดินทางมาถึงประเทศเกาหลีแล้วนะคะ โดยมีทางทีมงานของ GS Caltex ไปต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สนามบินแล้วก็ไปฟังเธอให้สัมภาษณ์กันเลย ไปฟังกันเลยค่ะ
안녕하세요 ดาริน 입니다 รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่แบบมาเล่นลีกที่เกาหลี อาจจะเป็นแบบครั้งแรกที่มาเล่นที่นี่ด้วยค่ะ รู้สึกดีใจและแบบเป็นเกียรติมากๆค่ะ ก็อยากให้ช่วยแบบเชียร์ทีมเราด้วยนะคะ แล้วหนูมาครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วเข้ารอบ Final Four แล้วก็อาจจะเป็นแชมป์ให้ได้ค่ะ
ขอให้เธอโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเล่นในลีกอาชีพที่เกาหลีนะคะ แล้วก็มาดูผลงานเก่าๆของเธอกันค่ะว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงที่จะไปดูฝีมือในประเทศเกาหลีในลีกเกาหลีนะคะ
ก่อน
ว่าเธอสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอนะคะ แล้วก็รอลุ้นค่ะว่าเกมไหนเธอจะได้ลงเป็นเกมแรก ก็รอเชียร์เธอกันนะคะ ก็หวังว่าเธอจะมาสร้างสีสันให้กับลีกเกาหลีอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการช่วยทีม GS Caltex เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Trình độ chuyên môn của Thái Lan đã ở đẳng cấp thế giới. Đánh biên. Lại thêm một tình huống tấn công chính xác nữa từ biên 4 của Darin.
Bóng vẫn trong.